ต้องบอกอย่างนี้ว่าเรื่องการสร้างสรรค์หรือว่าเป็นพื้นที่ที่จริงมันเป็นแค่กายภาพนะ เราสามารถใช้พื้นที่ต่างๆเนี่ยให้คนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้คำว่าสร้างสรรค์พี่คิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆที่เข้ามาปุ๊บเนี่ย มันสามารถสร้างประสบการณ์ร่วมกันในการเรียนรู้อะไรสักเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะเรียกว่าเป็นพื้นที่สร้างสรรค์นะคะแล้วเด็กๆเนี่ยหรือว่าคนทั่วไปก็ได้ค่ะพอเดินเข้ามาหาพื้นที่นี้มันต้องสามารถ เรียนรู้ได้ทั้งตัวเองมีคนมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆหรือแม้แต่การที่จะทำให้เขาเนี่ยสร้างประสบการณ์ร่วมสร้างแรงบันดาลใจแล้วจะทำให้เขาเนี่ยกลับไปทำอะไรได้หรือไปบอกต่อได้เรามีกระบวนการหลายอย่างอย่างเช่นเอาที่ง่ายๆที่อยู่กับมาถึงต้องเห็นก็คือนิทรรศการ เรามีนิทรรศการสองส่วนค่ะที่เขาเรียกว่านิทรรศการหลัก เรื่องสุขภาวะจะเล่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ให้ดูว่าอุ๊ยถ้าไปอยู่ในชุมชนแบบนี้ สุขภาวะในองค์กรที่ดีมันคืออะไร นะคะเป็นเป็นการจำลองนะคะแล้วก็พูดเรื่อง Green Building เราก็จะมีนิทรรศการเรื่องของ Green Building เพราะว่าตึกแห่งนี้ค่ะเราสร้างมาเนี่ยเราจะเน้นเรื่องความเป็นอาคารเขียวเราจะมีนักศึกษาที่เรียนพวกออกแบบหรือวิศวกรรม ที่เขามาดูงานว่าเอ๊ะตึกเนี่ยโอ้โหมี โซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนโซลาร์เซลล์ไปไหนลานจอดรถทั้งหมดเนี่ยใช้ไฟมาจากโซลาร์เซลล์ หรือกระจกที่เราเห็นเนี่ยค่ะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระจก Low E เป็นการป้องกันความร้อน หรือว่าการออกแบบตึกที่เห็นว่าทำไมข้างนอกไม่มีแอร์เนาะแต่มันเย็นตลอดปีนี่เป็นการใช้ภูมิปัญญาซึ่งสามารถมาเรียนรู้ตั้งตั้งแต่ตัวตึกจนถึงกิจกรรมกับอีกส่วนหนึ่งเป็นนิทรรศการหมุนเวียนเราก็จะปรับเปลี่ยนประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็จะเปลี่ยนเรื่อง ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเด็น เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมเช่นขณะนี้มีเรื่องบุหรี่นะคะก็จะอยู่กับเราอีกประมาณสามเดือนนะคะก็เราก็จะหมุนเวียนเป็นเรื่องอื่นแล้วก็เอานิทรรศการที่นี่ค่ะหมุนเวียนออกไปทำที่นอกได้ด้วยโชคดีมากๆเลยค่ะที่เราเนี่ยได้มีอาคารศูนย์เรียนรู้สุขภาวะนะคะเพราะสสสเองเนี่ย เราใช้พื้นที่แค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่เป็นออฟฟิศของตัวสสส ส่วนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าสำหรับสาธารณะจริงๆโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างประสบการณ์เรียนรู้โดยตรง กิจกรรมที่มีความหลากหลาย อย่างเช่นห้องสมุดที่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวนี้เด็กในชุมชนกล้าที่จะเดินเข้ามา แล้วก็มานั่งเล่าฟังเล่านิทาน แล้วก็จะมีคนเล่านิทานให้กับน้องๆ หรือว่าพอมาถึงตึกคนมาตึกที่เนี่ยไม่มีใครไม่ถ่ายรูป มาถึงปุ๊บเนี่ยถ่ายรูปเลย เพราะว่าการออกแบบเนี่ยมันเป็นเสน่ห์สำคัญเลยในการดึงดูดคน เรามีกิจกรรมเพิ่มเติม เป็นกิจกรรมที่จริงอ่ะเห็นได้ทั่วไป แต่เราเราพยายามมารวม เรามีกิจกรรมออกกำลังกายทุกตอนเย็นนะคะ ร่วมกับกทมด้วยกับออกกำลังกายในตึกด้วย อันที่สองคือวันเสาร์อาทิตย์ เราก็จะมีกิจกรรมทั้งวันนะคะก็ตั้งแต่ออกกำลังกายจนถึงแบบกิจกรรมที่เพิ่มพูนสมอง อาหารสมองของเรา แล้วก็ได้มาการสร้างประสบการณ์ตรง อันนี้สำหรับคนที่ เด็กๆ ครอบครัว ผู้สูงอายุที่เขาว่างเขาก็จะออกมาออกกำลังกายด้วยกัน นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นหลักสูตร ซึ่งจะเหมาะกับคนที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงหรือ Change Agent ที่เราบอกนะคะ คือบางทีคุณครูมาเฮ้ยอยากเอาไปทำที่โรงเรียน อยากเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ เราก็จะมีหลักสูตรมาอบรมเพื่อให้องค์ความรู้ที่เราถอดมาจากการที่เราทำโครงการมาร่วม สิบ ปีเนี่ย คุณสามารถไปทำต่อได้ที่โรงเรียนของคุณได้เลย อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราคิดว่าน่าจะเป็นความต่างที่เราไม่ได้เหมือนมิวเซียมที่อื่น แต่เรามีประสบการณ์ตรงที่เราทำมาแล้ว ประสบความสำเร็จมาแล้ว แล้วคุณสามารถเอาไปต่อยอด มาเรียนรู้แล้วไปต่อยอดได้ การเรียนรู้ว่าถ้าเราเรียนรู้แต่แผ่นโปสเตอร์นะ เด็กเดี๋ยวนี้ไม่อ่าน มันต้องใช้รูปภาพกับ การที่เขาได้มีประสบการณ์ตรง เรามีบันไดเสียงเพลง แต่ที่จริงบันไดเสียงเพลงมันทำให้คนรู้สึกว่า มันอยากขึ้นบันไดอ่ะ เฮ้ยขึ้นบันไดแล้วมีเพลงอ่ะ เรากำลังจะทำว่าขึ้นไปสองชั้นเนี่ยผลาญแคลอรี่มันผลาญไปเท่าไหร่ หรือว่าตรงนี้เรามีทัชสกรีนมันก็คือการออกกำลังกายนึกออกมา ที่จริงเหมือนให้แตะเรื่องบุหรี่กับแอปเปิล มันต้องวิ่งไง อ่ามันก็จะทำให้เด็กๆอ่ะคือบางทีการเรียนรู้เรื่องสุขภาพทางกายมันไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือเคร่งเครียด หรือว่าโอ้โหมันต้องมีประสบการณ์ตรงแบบว่ายากเย็น แต่ที่จริงกิจกรรมทางกายหลายอย่าง มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยที่จริงเกมง่ายๆอ่ะทำไมเรามีเกมให้เด็กๆออกมาเล่น ที่จริงเราอยากอยากให้แค่เด็กอ่ะไม่อยู่นิ่ง เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เด็กมีภาวะเนือยนิ่งจากการที่อยู่กับ iPhone อยู่กับพวกจอแล้วอยู่นิ่งๆแต่เราต้องการให้ เด็กวิ่งนะวิ่งแต่วิ่งไม่ไกลนะแต่ว่าเหนื่อย ให้เขารู้สึกว่ามันได้ออกกำลังกาย เป็นเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคในการที่จะทำให้การมีส่วนร่วมเข้ามามีส่วนร่วมร่วมกัน